สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับรายการเยาวชนคิดบวกนะคะกับน้องป๊อปพรพรหมพรหมชาติค่ะท่านผู้ชมคะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้พูดคุยกันในเรื่องของการขับเคลื่อนประชาธิปไตย และนิสิตนักศึกษาที่ออกมาแสดงจุดยืนแสดงความคิดเห็นทางการเมืองแล้วก็ เหมือนมีกรอบมีอะไรปิดกั้นมีอำนาจรัฐควบคุมมหาลัยคือหลายๆคนเนี่ยจากที่เป็นข้อสงสัยให้กับตัวเองว่าประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมหลายคนก็คงจะเริ่มฉุกคิดขึ้นในใจแล้วก็มีคำตอบให้กับตัวเองในใจแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเราจะพาประเทศไทยเดินหน้าไปยังไงเราควรจะเรียกร้องประชาธิปไตยอีกหรือเปล่าหรือเราควรปล่อยไว้เฉยๆควรทำยังไงเพราะตอนนี้เนี่ยเรากำลังมองอนาคตประเทศไทยกันค่ะและค่ะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็ยังพูดคุยกันกับแขกรับเชิญท่านเดิมนะคะคุณจตุรนต์ คชศรีแล้วก็พี่อัครเดชเมืองแทนค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะค่ะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะคุณลุงอ่า เราพูดค้างไว้ในเรื่องของปัญหาเรื่องของอ่า ปัญหาที่เกิดกับเด็กที่เกิดเยาวชนในปัจจุบันตอนนี้ค่ะมีหลายปัญหามากเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณลุงทั้งเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของอบายมุขสารเสพติดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มันสภาพสังคมมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่าสังคมประเทศไทยเป็นทุนนิยมเต็มตัวแล้ว
ครับ
อืม
เมื่อเป็นทุนนิยมเต็มตัวเนี่ย สิ่งต่างๆที่มันมากับทุนนิยมมันก็เข้ามาในสังคม
ค่ะ
นักศึกษาก็หนีไม่พ้น
ค่ะ
ในสังคมของมหาลัยก็หนีไม่พ้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับตัวอย่างมากที่จะรองรับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ในตอนนี้นี่ เราดูข้อเท็จจริง คนที่จบมหาลัยรับปริญญามาประมาณห้าแสนเนี่ย
ค่ะ
ตกงานประมาณแสนห้า
โอ้เยอะถือว่าเยอะมาก
นี่คือปัญหา
มันเป็นเพราะ ระบบการศึกษาเป็นเพราะมหาลัยหรือเป็นเพราะอะไรทำไมนักศึกษาถึงไม่มีงานทำครับ
มันหลายส่วนนะ
อืม
ส่วนสำคัญที่สุดก็เป็นนโยบายของรัฐ
ค่ะ
ครับ
ที่ไม่มียุทธศาสตร์ในการสร้างเยาวชนของเราขึ้นมารองรับ
อืม
ครับ
เรียกว่า
การพัฒนาของชาติบ้านเมือง
รัฐไม่มียุทธศาสตร์ในการสร้างเยาวชน
ในตอนนี้นี่แรงงานที่ขาดที่สุดคือแรงงานเทคนิค
ครับอาชีวะ
ค่ะ
อาชีวะ
ครับ
ขาด นักศึกษาก็ ไม่ไปเรียนกัน
อืม
มุ่งแต่จะไปเรียนเพื่อเอาปริญญา
ค่ะ
ใช่ครับ
ในสาขาที่ง่ายๆเรียนให้ได้ปริญญาไว้ก่อนแล้วก็ตกงาน
โอ้
แต่ใน
นี่คือปัญหา
ในภาคของ การผลิต ซึ่งโดยความเป็นจริงเนี่ยเราขาดแรงงานช่างเทคนิคเนี่ยเราขาดมาก โรงงานอุตสาหกรรมเกิดขึ้นมากมายในปัจจุบันนี้
ค่ะ
พร้อมที่จะรับช่างเทคนิคเข้าทำงานแต่ปรากฏว่าเราไม่มี
อืม
เมื่อเราไม่มีอย่างนี้เนี่ยรัฐเนี่ยจะต้องปรับตัวในเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วก็สร้าง เยาวชนขึ้นมารองรับงานที่มันมีความต้องการอย่างนี้อยู่
อื ม
อาจจะเป็นเพราะภาพลักษณ์ของเทคนิคของอาชีวะเนี่ยครับ อาจจะดูไม่มีอีโก้ สู้กับคนที่เรียนปริญญา
ใช่ค่ะ
เป็น
เท่าที่ปัญหาที่ เราพบเห็นทุกวันเนี่ยครับ
เป็นเป็นการสร้างภาพอย่างนั้นขึ้นมา
อืม
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่ง ในส่วนของนักเรียนอาชีวะเองก็กลับไปสู่
ค่ะ
สังคมดั้งเดิมที่ ยกพวกตีกัน
อ่าครับ
อืม
เรื่องสีเรื่องสถาบันอะไรต่างๆปัญหาเหล่านี้นี่ได้หายไปตอน สิบสี่ ตุลา
ค่ะ
ก่อน สิบสี่ ตุลานี้ไม่มีเลยนะ
ครับ
อ๋อ
หลัง สิบสี่ ตุลามาระยะหนึ่งก็ไม่มีแต่หลังจากที่เขาแยกสลายเอา เอานักนักเรียนอาชีวะไปตั้งเป็นศูนย์กลางนักเรียนอาชีวะของเขาแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ผลักดันให้มาทำลายกระบวนการนักศึกษาเนี่ย นักเรียนอาชีวะก็เริ่มมีมีบทบาทในการตีกันเอง
อื
เรื่องสีเรื่อง
ม
สถาบันเรื่องอะไรต่างๆของเขาเนี่ยเริ่มมากขึ้น
สถาบัน ค่ะ
มันก็เลยทำให้สังคมส่วนใหญ่มันไม่อยากจะให้ พ่อแม่ก็ไม่อยากให้ลูกเข้าไปเรียน
ใช่ค่ะ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้หลายๆส่วนมันมันมันเป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
ทำไมทางรัฐบาลไม่ไม่วางเป้าหมายให้มันชัดเจนว่า
อืม
อาชีวะเนี่ย ที่มันโรงงานผลิตรถยนต์เนี่ยต้องการช่างเทคนิค
อาชีวะสร้างชาติอย่างนี้เลย
แบบไหน
ค่ะ
ครับ
เราก็เน้นเลยตรงนั้น เปิดหลักสูตรเลย
อืม
ให้ โรงงานหรือบริษัทนั้นเข้ามามีส่วนในการฝึกเด็ก
ครับ
ค่ะ
ให้นักเรียนเข้าไปฝึกงานที่โรงงานที่โน่น ฝึกในเรื่องภาษาให้ดีสามารถที่จะออกไปทำงานต่างประเทศได้
ครับ
ค่ะ
ตั้งเงินเดือนให้สูงๆถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บ
อืม
คนก็นิยมตรงนี้มากขึ้นเพราะตอนนี้นี่ คนเริ่มมีความคิดแล้วว่าจะให้ลูกเรียนตรงไหนที่จบแล้วมีงานทำ
ค่ะ ก็อย่างที่คุณลุงว่านะคะเอ่อยังขาดยุทธศาสตร์ในการสร้างเยาวชน
ใช่อืม
ค่ะเอ่อและตอนนี้เนี่ยจากที่คุณลุงได้เปรียบเทียบก็คือเอ่อนักเรียนสายอาชีวะยกพวกตีกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผู้ปกครองก็ไม่อยากให้อ่าลูกหลานของตัวเองเนี่ยเข้าไปศึกษาในอุดมศึกษาแบบอ่า สายอาชีวะอย่างเงี้ยค่ะคุณลุงมองว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นปัจจัยหลักด้วยไหมคะ
สถาบันครอบครัวก็ถูกกำหนดจากสภาพสังคมเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ย พ่อแม่ เอ่อ ต้องใช้เวลาไปกับการทำมาหากิน
ค่ะ
จนเวลาในการ ดูแลควบคุมสั่งสอนลูกของตัวเองก็น้อย
อืม
บางครอบครัวเนี่ยเกือบจะไม่มีเลย
ค่ะ
ปล่อยให้ ให้โรงเรียน ให้มหาวิทยาลัยให้สถาบันการศึกษา ปล่อยให้ทีวี ให้พวกนี้เป็นคน เลี้ยงดูไป
ดูแล
ดูแลไปกล่อมเกลาไป
อืม ค่ะ
ซึ่งมันมันทำให้ไหลไปเอง ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน
อืม
ไหลไปตามวัตถุนิยม
อ่า ไหลไปตามสภาพสังคมนะ
ครับ
ค่ะ
วัตถุนิยมนี่ไม่ไม่ใช่นะคำว่าวัตถุนิยมเป็นภาษาทางปรัชญา
อืม
วัตถุนิยมคำว่าวัตถุนิยมเนี่ยกับนิยมวัตถุนี่ไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะเหมือนตอนนี้นะคะคุณลุงน้องป๊อปเนี่ยก็เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
ครับ
ค่ะก็ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยค่ะคือในระบบการศึกษาระบบการเรียนของไทยเนี่ยอินน้องป๊อปเองเนี่ยมองว่ามันยังเป็นการสอนที่แบบท่องจำสอนให้เด็กจำจำจำอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบพอคิดต่างไปสักนิดนึงเนี่ยมันก็กลายเป็นอ่าพวกแกะดำไปแล้วเนี่ยค่ะคุณลุงคิดยังไงคะ
ใช่ คือมัน เขาไม่ให้เยาวชนของเรารู้จักคิดรู้จักวิเคราะห์
อืม
ให้ท่องให้จำแล้วก็ให้ตอบคำถาม
ค่ะ
ได้แล้วก็สอบผ่าน
ครับ
สอบผ่านเรียนไปเพื่อสอบ
อ่าเป็นอย่างนั้น แล้วการศึกษาตอนนี้หนักไปกว่านั้นอีกนะ เอ่อพอจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย เขาพูดกันเปรียบเทียบว่าจ่ายครบจบแน่
จ่ายครบจบแน่
ถูก
อ่าเป็นอย่างนั้นไปทำให้มาตรฐานการศึกษาของเราเนี่ยตกต่ำลงไปอีก
อ่า ต่ำ
ครับ
ตกต่ำลงไป กลายเป็นว่าเป็นการศึกษาที่มุ่งจะเอาใบใบปริญญาใบประกาศนียบัตรเพื่อที่เอาไปโชว์กัน
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็บางบริษัทเขาก็รับเข้าทำงานอย่างนั้น
อืม
เป็นอย่างนั้นไป
เป็นค่านิยมอีกอย่างหนึ่ง
เป็นค่านิยมอีกอย่างหนึ่งใช่
ค่ะ
บางคนนี่ เอ่อ ตอนเป็น เยาวชนเป็นเด็กด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ได้เรียนหนังสือ
อืม
เรามาเรียนหนังสือมาอยู่วัดอยู่วาเรียนหนังสือเขาอยู่บ้านประกอบอาชีพ แต่พอมาถึงตอนนี้ปรากฏว่าเขาได้ปริญญาโทแล้ว
ครับ
อ๋อ
<laughs> ปริญญาโทที่เขาได้มานี่เขาได้มาไงก็ไม่รู้ละ
ค่ะ
แต่ว่านั่นละประเภทที่ เอ่อที่กล่าวมาเนี่ยคือสถาบันการศึกษาเน้นตรงเรื่องที่ธุรกิจมากไป
ธุรกิจ
ครับ
ธุรกิจมากไป ก็เลยคุณภาพการศึกษาเป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
อย่างที่โรงเรียนที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเขาต้อง ต้องปลูกฝัง
อืม
ต้องฝึกต้องสอนในเรื่องคุณธรรม ในเรื่องจริยธรรม
ค่ะ
ในเรื่องความรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมือง ในเรื่องประชาธิปไตย
ค่ะ
เอ่อทางมหาวิทยาลัยเขาจะมีมีมาตรการในการบ่มเพาะ
อืมอ่าคุณลุงมองว่าอ่าใน ระบบการศึกษาเนี่ยค่ะมีอ่าบุคลากรทางการศึกษาไม่ว่าจะเป็นอ่าหลักสูตรหรือว่าเป็นครูเป็นอ่าระดับผู้อำนวยการอย่างเงี้ยค่ะเข้ามามีส่วนในเรื่องของการอบรมสั่งสอนเด็กไปในทิศทางไหนยังไงหรือเปล่าคะ
มันมันต้องต้องปฏิวัติกันอะ
อืม
ไม่ใช่ปฏิรูปทางการศึกษาเนี่ยต้องต้องปฏิวัติกันอ่า
อ๋อ ค่ะเรียกว่าปฏิวัติเลย
ปฏิวัติเลยใช่ไหมครับ
ต้องปฏิวัติกัน แล้วก็ต้องมาคุยกันว่าทำยังไง
ค่ะ
ทำยังไงถึงจะให้ชาติบ้านเมืองของเรามีบุคลากรที่จะรับใช้สังคมรับใช้ชาติบ้านเมืองทำยังไงในอนาคต
อืม
สิบปีข้างหน้ายี่สิบปีข้างหน้าเราจะสู้กับต่างชาติก็ได้เราจะสู้กับสิงคโปร์ได้เรา
ครับ
ค่ะ
จะแข่งขันกับญี่ปุ่นได้เราจะ
อืม
เทียบเคียงกับเกาหลีได้มันต้องต้องต้องคิดกันต้องปฏิวัติกันเป็นการใหญ่ตรงนี้
ถ้าพูดถึงการปฏิวัติการศึกษานะครับผมเคยได้ยินนักศึกษาครูหลายคนอย่างผมเรียนเรียนครูนะครับ เขาเนี่ยอยากให้การศึกษาครูเนี่ยเป็นระบบปิดเหมือนตำรวจเหมือนพยาบาล
อืม
คือจบมาแล้วมีหลักประกันว่าพวกเขาได้ทำงาน
อ่า
มันจะทำให้แบบการผลิตการมุ่งมั่นในการศึกษาเนี่ย มันจะมีผลสัมฤทธิ์มากขึ้นเพราะว่าพวกผมเนี่ยเรียนไปแล้วเนี่ยพอ จะจบเข้าจริงๆปีห้าอย่างเงี้ยกับเราต้องมาพะวงว่าเราจะไปสอบยังไง เราจะต้องวิ่งสอบ ที่ไหน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีหลักประกันแล้วว่าโอเคคุณจบมาคุณได้ทำงานนะ เราจะไปทุ่มเทกับการเรียนกับการศึกษากับการหาประสบการณ์มากกว่าการอ่านตำราแล้วสอบ
อืม
ก็คือผมอยากให้การสอบเนี่ย
ครับ
คัดกรองมาหนักๆเหมือนตำรวจเหมือนพยาบาลเหมือนหมอเลยครับ
อืม อืม
อืม
คือทาง นักศึกษาครูตอนเนี้ยเขามองจุดจุดนี้
ในอดีตนี่ คนที่เรียนครู
ค่ะ
เรียนที่โรงเรียนฝึกหัดครูเนี่ยต้องเป็นคนที่เรียนเก่งนะ
ครับ ครับ
ต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถถึงสอบเข้าเรียนได้
ค่ะ
แล้วก็จบออกมาเขาก็มาเป็นครู
อ่า
นอกจากความเข้มแข็งทางด้านวิชาการแล้วเนี่ยเขาต้องปลูกฝังในเรื่องคุณธรรมจริย่ธรรม
ใช ค่ะ
จิตสำนึกในการที่จะเป็นครูเป็นผู้ที่จะให้การศึกษากับเยาวชนเป็นเป็นแม่พิมพ์เป็นพ่อพิมพ์ของชาติบ้านเมือง
อืม
เอ่อเขาปลูกฝังกันมากในเรื่องเหล่านี้
ค่ะ
ให้มีจิตวิญญาณครู
ใช่
ครับ
อืมค่ะและตอนนี้เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบก็คืออ่านักเรียนนักศึกษาหลายๆคนเนี่ยขาดคุณธรรมจริยธรรมเพราะว่ามันเกิดการแข่งขันกันสูงทั้งเรื่องของการแข่งขันกันเข้ามหาลัยการแข่งขันกันสอบอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือคุณลุงมองว่าเราควรจะปลูกฝังเด็กยังไงควรจะสอดแทรกเนื้อหาตรงไหนให้เด็กเพิ่มคุณธรรมจริยธรรมมากขึ้นคะ
ตรงนี้เนี่ย สถาบันการศึกษาเนี่ยโดยเฉพาะครูอาจารย์เนี่ยมีส่วนอย่างมากในการปลูกฝังเหล่านี้
อืม
สภาพสังคมก็มีส่วนด้วยในเรื่องเกี่ยวกับปลูกฝังตรงนี้นะ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าสถาบันการศึกษาซึ่งเยาวชนเราศึกษาอยู่เรียนอยู่
ค่ะ
ได้ได้เน้นในเรื่องเหล่านี้เนี่ย เชื่อว่าเยาวชนของเราก็จะได้รับสิ่งซึ่งมันมันจะเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง เข้าไปในหัวของเขาในสมองของเขาเป็นจิตสำนึกของเขา
อืม
ตอนนี้นี่มันเป็นยังไงมัน ครูอาจารย์หรือโรงเรียนเน้นแต่ในเรื่องธุรกิจ
ใช่ครับ
เป็นธุรกิจ
เน้นแต่ในเรื่องที่จะหารายได้เข้ามา ให้สถาบันของตัวเองอยู่ได้ให้มีเงินมากๆสร้างอาคารใหญ่ๆหรูๆเน้น
ค่ะ
อืม
ไปในเรื่องเหล่านั้นแต่ไม่ได้เน้นในเรื่องการสร้างคนให้เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง
อืม อ๋อ
ไม่ได้เน้นในเรื่องการที่จะ ปลูกฝังคนออกไปรับใช้ชาติบ้านเมือง
อืมค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงอ่าจตุรนต์คชศรีมากที่มาพูดคุยแล้วก็ให้แนวคิดกับน้องป๊อปเองแล้วก็ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงที่สองค่ะ คุณคุณลุงจตุรนต์คชศรีนะคะที่อ่าที่มาพูดคุยแล้วก็ให้ความคิดกับเราเราก็เริ่มคิดได้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นพี่อัครเดชเนี่ยมองไหมคะว่าอ่าปัญหาเด็กปัญหาเยาวชนตอนนี้เนี่ยเราต้องช่วยกันแก้นะคะ
ใช่ครับ ครับ เพราะว่าเด็กและเยาวชนตอนเนี้ยอย่างที่คุณลุง ท่านบอกไว้นะครับว่า
ค่ะ
เราเนี่ยโดนควบคุมมาตลอด
อืม
ถ้ามีสิทธิ์มีเสียงขึ้นมาโดนลบชื่อโดนไล่ออก
อ่า อ่า
แต่นั่นยิ่งคุณห้ามพลังของเยาวชนเนี่ยพลังเยาวชนยิ่งเข้มแข็งในความคิดพี่นะครับ
ค่ะ อ่า
เพราะตอนนี้เนี่ยสื่อต่างๆเนี่ยเข้ามาบิดเบือนเข้ามาครอบงำเยาวชนเข้ามาครอบงำความคิดที่เป็นประชาธิปไตย
ค่ะ อืม
ถ้าเรามองอดีตเนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ยมีไว้ให้ศึกษาเพื่อพัฒนาปัจจุบันแต่ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้ปัจจุบัน
ค่ะ
กลัวเป็นเหมือนประวัติศาสตร์
อืม
ถ้าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเมื่อไหร่
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่า นักศึกษาเนี่ยกลับมามีบทบาทกับ สังคมไทยกลับมามีบทบาทกับประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่ง
อืม ก็คือเราเนี่ยต้องมาขับเคลื่อนประชาธิปไตยกันอะ
ใช่ครับ
อ่า
การขับเคลื่อนประชาธิปไตยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันประเทศไทยเนี่ย ก็มองข้ามพลังของเยาวชนอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ
พอยิ่งมองข้ามเนี่ยเยาวชนยิ่งเหมือนกับถูกปิดกั้น โดนกิจกรรมต่างๆโดนหน่วยงานต่างๆเข้ามา อย่างที่คุณลุงบอกว่ามีการแยกอาชีวะออกจาก
อ่า
นักศึกษามหาวิทยาลัย
ค่ะ
มันทำให้เกิดเป็นสองฝักสองฝ่ายเหมือนกับปัจจุบันเนี่ยที่มันมีหลายฝ่าย
อืม
เพราะตอน สิบสี่ ตุลาเนี่ยคุณลุงบอกว่านักศึกษาไทยเนี่ยมีความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน
ใช
ในการร่วมกันต่อต้าน
่
รัฐบาลเผด็จการ
ตอนนี้อืมไม่หรอกค่ะคือตอนนี้เนี่ยมันมีอำนาจรัฐบาลมาคุมอยู่แบบชัดเจนอะ
อ่าใช่
คืออย่างน้อยมันก็อยู่ในกฎอัยการศึกที่ห้ามมาพูดเรื่องการเมืองกันเกินห้าคนอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเรานั่งกันสองคน
ใช่เรานั่งกันสองคนแต่ถ้าพูดถึงกฎอัยการศึกเขาก็คุมไว้เฉพาะในกรุงเทพนะแต่เราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพไงอ่า
อ่า ค่ะ อ๋อ
ซึ่งการขับเคลื่อนเนี่ยถ้าถ้าทำในมหาวิทยาลัยเนี่ยตอนนี้บางมหาวิทยาลัยหลายมหาวิทยาลัยเนี่ยมีนะครับชมรมเกี่ยวกับประชาธิปไตย
ค่ะ อืม
มีแต่ว่า อาจารย์เนี่ยบอกเขาเลยว่าเราอะวิจารณ์ได้ เราพูดได้แต่เราแสดงออกที่มีจุดยืนชัดเจนไม่ได้
ค่ะ
เพราะหนึ่งคือภาพลักษณ์มหาลัยชื่อเสียงมหาลัย
อืม
ผู้ใหญ่เนี่ยอย่างที่ คุณลุงบอกไว้ว่าผู้ใหญ่เนี่ย
คือผู้ใหญ่เขาอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าคะว่ามองภาพลักษณ์มหามหาวิทยาลัยคืออ่ากำหนดภาพลักษณ์ของตัวเองให้ออกมาดูดีทั้งๆที่คุณไม่มองอีกแง่หนึ่งว่าเมื่อเด็กของท่านเมื่อนักศึกษาของท่านออกมามีบทบาททางการเมืองนั่นแหละค่ะคือคำชมของมหาลัยคือคำที่บอกว่านี่แหละคนนี้คือนักศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลอย่างเงี้ยคือนั่นคือคำชมให้กับมหาวิทยาลัยไม่ใช่เป็นพูดในแง่ลบว่า
อ่า อ่า
นักศึกษาของคุณอะไรนี่ทำไมออกมาใช่
ออกมาต่อต้าน รัฐบาลอย่างเงี้ยเคยมีคำพูดหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าสถานการณ์เนี่ยสร้างวีรบุรุษ
อืม
มันอาจจะมี
ค่ะ
เหมือนกับในยุคเก่า แต่ยุคปัจจุบันเนี่ย วีรบุรุษเหล่าเนี้ยกลับโดน อาจารย์โดน
กลืนกินไปละ
ทุกอย่างเพ่งเล็งเหมือนที่คุณลุงบอกว่าบางทีผู้ใหญ่ในมหาลัยเนี่ยอาจจะมีผลประโยชน์
ใช่
กับรัฐบาลกับทหารกับ หลายๆภาคส่วนที่เขาพยายามกีดกันอำนาจ
อ่ะ
ด้วยเรื่องของผลประโยชน์แค่นั้นแหละครับ
อืม
การกลืนกินก็เลยแนบเนียน
ค่ะ
เหมือนที่คุณลุงบอก
อืมคือนี่แหละค่ะคือหลายคนหลายๆคนยังสร้างภาพลักษณ์ให้กับตัวเองโดยลืมมองไปว่าอ่าเยาวชนไทยคือสิ่งที่ต้องร่วมกันพัฒนาร่วมกัน
ใช่
อ่าสร้างให้มั่นคงเพื่อจะเติบโตไปเป็นอ่ากำลังสำคัญของชาติคุณลืมมองไปว่าเยาวชนไทยตอนนี้เป็นยังไงคุณลืมใส่ใจเยาวชนไทยคุณใส่ใจแต่ภาพลักษณ์ของตัวเองใส่ใจแต่ความรู้สึกของตัวเองอะ
ใช่ครับ อยากให้ขบวนการนักศึกษาเนี่ย เป็นขบวนการนักศึกษาที่เต็มรูปแบบ คือความคิดนักศึกษา
อืม
คือพลังของนักศึกษาจริงๆกิจกรรมนักศึกษาก็คือกิจกรรมนักศึกษาจริงๆ
ค่ะ
ไม่ใช่กิจกรรมนักศึกษาโดยมีอาจารย์หรือมีผู้มีอำนาจ เข้ามาคุมว่าต้องทำแบบนี้
อืม
ถ้าไม่ทำแบบนี้ เราไม่ให้คุณผ่าน นี่คือพื้นที่ของของเราพื้นที่ของมหาลัยแต่ถ้าคุณมาทำอย่างเงี้ยเราไม่ให้คุณ
คือ คือพูดง่ายๆนักศึกษาในมหาวิทยาลัยก็ ยังเป็นมีพื้นที่ให้ยืนแค่พื้นที่เล็กๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
พื้นที่ให้ยืนแค่ฝ่าเท้าของตัวเองโดยไม่สามารถขยับเขยื้อนไปตรงไหนได้ คือเหมือนขยับไปตรงเนี้ยเนี่ยก็มีหนามอยู่รอบๆแล้วแบบว่าคือเราต้อง ฝืนอ่ะฝืนตัวเองไปตามอำนาจของผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านบางคนอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ยิ่งเหมือนยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บ
อ่า
อ่าเขาเรียกอย่างนั้น แล้วถ้าผู้ใหญ่ ยัง ยังมีอำนาจมีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เด็กนักศึกษาก็จะจมอยู่อย่างเงี้ยประเทศไทยพลังนักศึกษาเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยก็จะไม่สามารถมีสิทธิ์มีเสียงได้เลยแต่ดีนะครับในกรุงเทพเนี่ยเขามีหลายส่วน
อืม ค่ะ
นักศึกษาสามารถเชื่อมต่อกันได้หลายมหาลัยซึ่งมีแต่มหาลัยดังๆมหาลัยใหญ่ๆที่
อืม
เขาเคยขับเคลื่อนแล้วเช่นธรรมศาสตร์รามคำแหงจุฬาลงกรณ์อย่างเงี้ยอย่างที่มีกิจกรรมต่างๆของเขานั่นเขาทำได้แต่ในภาคอีสานหรือทุกๆภาคของประเทศไทยเนี่ยนักศึกษาตาม
อ่า อ่า
เอ่อมหาลัยข้างนอกเนี่ย ค่อนข้างทำได้ยาก
มันอาจจะเป็นเพราะการเข้าถึงเรื่องของอ่าความเจริญเรื่องของความเหลื่อมล้ำหลายๆด้านด้วยนะคะ
ใช่อาจจะกลัวด้วยกลัวพลังนักศึกษาด้วยอย่างคุณลุงบอกเมื่อก่อนมีถึงสิบเจ็ดมหาลัย
อ่า อืม
อ่าที่ไปรวมตัวกันเชียงใหม่ก็ไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าปัจจุบันเนี่ย พี่คิดว่านะถ้าเราสามารถ ปลุกพลังนักศึกษาได้เนี่ย อาจจะมีเป็นสี่สิบห้าสิบมหาลัยเลยก็ว่าได้
อืมใช่ เพราะว่าเชื่อว่าหลายนักศึกษาหลายๆคนตอนนี้เนี่ย ก็อยากจะออกมามีส่วนร่วมในเรื่องของประชาธิปไตย
ใช่ครับ เพราะเขาเริ่มเห็นปัญหาแล้วว่าเรียนจบไปแล้วเนี่ยไม่มีงานทำเริ่มเห็นปัญหาแล้วว่าเรียนไปทำไม
อืม อืม ค่ะ
เรียนไปเพื่อ
อืมใช่
อะไร แต่ถ้าคุณมาเรียนอาชีวะมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
อืม
อาชีวะเนี่ยก็จะเน้นไปทางพัฒนาอาชีพ
ภาพลักษณ์ไม่ดีมั้งคะอาชีวะนี่
มันก็อย่างว่าแหละครับการยกพวกตีกันเนี่ยยังเห็นยังมีให้เห็นในทุกๆปีอยู่
ใช่ใช่
ทุกๆปีการศึกษาเช่นการรับน้องโหด
อ่า
อ่านี่ก็น่าจะเป็นอีกปัญหาหนึ่งระบบโซตัสพวกเนี้ย
ใช่ใช่
มันอาจจะทำให้แบบ นักศึกษาส่วนมากเด็กส่วนมากเนี่ยไม่อยากเข้าไปเรียน
ค่ะการรับน้องโหดอย่างที่พี่ได้พูดไปตะกี้นี่ก็ถือว่ายังเป็นปัญหาใหญ่อยู่เหมือนกันสำหรับ
ใช่ครับ
นักศึกษาของเมืองไทยเพราะว่ายังเป็นข่าวอยู่ในเกือบทุกๆปีอะว่าอ่ารับน้องโหดมหาวิทยาลัยนั้นรับน้องโหดเสียชีวิตบ้างบาดเจ็บบ้างพ่อแม่ก็ช้ำใจละอย่างนี้นี่
มันเป็นระบบที่ว่ารุ่นพี่อยากให้รุ่นน้องเคารพ
อืม
พอเคารพกันมากๆเนี่ย มันก็เริ่มมีวิธีรุนแรงขึ้น
อ่ะ
พอรุนแรงขึ้น เด็ก ร้อยพ่อพันแม่
ค่ะ
ลูกบางคนเนี่ยพ่อแม่ไม่เคยด่าด้วยซ้ำ
อืม
แล้วมาโดนรุ่นพี่ด่ารับไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างเพื่อนพี่เนี่ยเรียนหมอ
อ่า ใช่ใช่
เรียนหมอด้วยได้ปีหนึ่ง
ค่ะ อืม
ลาออกตอนเทอมสอง
โอ้
ทนรุ่นพี่ไม่ไหว
นะ
ลาออกจากหมอเลย
ค่ะ
ตอนนี้ก็รอสอบใหม่อยู่
อืมคือปัญหาใหญ่อะแก้ แก้กันยาก
ครับ
คือมันต้อง ปลูกจิตสำนึกให้กับตัวเองแล้วก็ปลูกจิตสำนึกมาจาก อ่า ระดับ อ่าสถาบันครอบครัวสถาบันการศึกษาย่อยๆไปจนถึงขั้นระดับอุดมศึกษา
ครับ เพราะพี่คิดว่ากิจกรรมของนักศึกษาเนี่ยมีส่วนมากเลยที่ทำให้ ที่ทำให้ความคิดเด็กมันแตกกัน
ค่ะ อืม
ทำให้เด็กบางส่วนก็อยากให้น้องเคารพมีอำนาจในมหาลัยอย่างเงี้ย
อืม
มีอำนาจเพื่อทำให้ตัวเองดูมี คุณค่าสูงขึ้น
สร้างภาพขึ้นก็ได้
อ่า โดยที่ไม่มองว่าประโยชน์ที่คุณทำอ่ะมันส่งผลอะไรต่อสังคมมากที่สุด
อ่า ค่ะ
ส่งผลอะไรต่อมหาวิทยาลัยมากที่สุด อย่างเช่น เราสองคนถือว่าเป็นนักศึกษาที่กล้าพูดกล้าแสดงออก
อืม
เราสามารถทำประโยชน์ให้สังคมได้มาก
ค่ะ
ในมหาลัยได้สร้างชื่อเสียงให้สังคมสร้างชื่อเสียงให้มหาลัยได้ หรือบางทีเราอาจจะเป็น นักศึกษาที่สามารถรวมกลุ่มกัน
คือบางคน
ขับเคลื่อนได้
นักศึกษาบางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองหรือยังไม่เข้าใจความรู้สึกของเพื่อนๆหรือเปล่าคะเหมือนมีเพื่อนคนใดคนหนึ่งออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองหรืออ่าสร้างกิจกรรมดีๆขึ้นมาให้กับมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นก็มองเขาว่าเป็นการสร้างภาพเอาหน้าอย่างเงี้ยเป็นการอ่าคิดคิดตัวเองอะคือ
ใช่ใช่
ปั่นความคิดตัวเองใส่ร้ายเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็ยังมีบ้างนะคะในนักศึกษาไทย
ส่วน ส่วนมากพี่ว่านักศึกษาไทยอย่างเงี้ยมันจะมีกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังกับกลุ่มที่อยู่เบื้องหน้า กลุ่มที่อยู่เบื้องหน้าเนี่ยจะคอยเข้าหาอาจารย์เข้าหาผู้ใหญ่
อืม ค่ะ
แล้วถามว่าเอ้ยผมทำอย่างนี้จะดีไหมแล้วผู้ใหญ่เนี่ยพอพอมีกลุ่มนี้มากๆเนี่ยผู้ใหญ่เขาจะชอบ
อ่า อืม
สั่งอะไรมันทำหมด
ค่ะ
แล้วมันสามารถคุมได้เพราะภาพลักษณ์มันดีแต่อีพวกทำงานเบื้องหลังเนี่ยจะพยายามสร้างกิจกรรมสร้างค่ายสร้างอะไรต่างๆแต่เขาจะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งของเขาเนี่ย
อ่า อืม
แต่กลุ่มนักศึกษาที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมักจะโดนอาจารย์เนี่ย ไม่เห็นด้วยโดนอาจารย์กีดกันนี่น่าจะเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้นักศึกษาเนี่ย
อ่า ค่ะ
มีอำนาจในการเรียกร้องประชาธิปไตยได้น้อยลง
ค่ะและสิ่งที่เรากำลังอ่าทำแล้วก็พูดคุยกันตอนนี้นะคะพี่มันก็เป็นเรื่องของการมาพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยออกมาขับเคลื่อนเรื่องของประชาธิปไตย
ครับ
อาจจะเป็นทางอ้อม
อ่า
ให้เด็กได้มีพื้นที่มายืนแสดงความคิดเห็นทางการเมืองซึ่งผู้ใหญ่หลายๆคนก็ไม่ได้มองเห็นความสามารถความคิดของเด็กคือเหมือนรายการเยาวชนคิดบวกของเราตอนนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านที่มี เอส เอ็ม เอส เข้ามาหน้าจอทุกวันแล้วก็ทักมาทาง Facebook บ้างว่าขอให้กำลังใจน้องๆเยาวชนนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
อ่า
ทุกๆกำลังใจเลยนะคะก็คือเป็นกำลังใจสำคัญแหละที่จะร่วมให้เด็กให้เยาวชนได้มีกำลังใจต่อไป
ใช่ใช่
จากที่เราได้ร่วมพูดคุยกันวันนี้หวังว่าหลายๆคนก็คงจะได้คำตอบแล้วก็เริ่มฉุกคิดขึ้นในใจแล้วว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ อ่า
แล้วก็ ตัวเองควรทำยังไง ประชาชนคนไทยควรมีบทบาทยังไงเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยที่เป็นของประชาชนแต่ ไม่ได้อยู่กับประชาชน
อ่า
ระบอบประชาธิปไตยที่ควรอยู่กับประชาชนแต่ไปตกอยู่ในอำนาจของคนใดคนหนึ่งไปตกอยู่ในอำนาจ
ทหาร อ่า
ที่เขาบริหารประเทศเพียงคนเดียว ความจริงอำนาจนี้ต้องเป็นของประชาชนหวังว่าหลายๆคนที่ดูรายการเยาวชนคิดบวกตอนนี้เนี่ยจากที่เราได้ให้คำตอบเยาวชนให้คำตอบผู้ใหญ่หลายๆท่านว่า คุณควรคืนอำนาจให้กับประชาชนได้แล้ว นี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการอย่างแท้จริงและประชาชนที่กำลังดูอยู่ถ้าเกิดว่าตัวเองเกิดข้อสงสัยแล้วก็ถามใจตัวเองดีๆว่าตอนนี้เนี่ย ต้องการประชาธิปไตยแล้วก็อยากออกมาเรียกร้องแล้วจริงหรือเปล่า
ใช่
ถ้าคุณคิดอย่างนั้นนั่นคือความรู้สึกใจจริงๆของคุณและเชื่อว่า มีใครหลายๆคนที่คิดแบบเดียวกับคุณอยู่ค่ะแล้วก็ มันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ที่ประเทศไทยควรเดินหน้าต่อไปนะคะค่ะวันนี้ค่ะรายการเยาวชนคิดบวกก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะเวลาบ่ายโมงตรงถึงบ่ายโมงครึ่งค่ะวันนี้น้องป๊อปพรพรหมพรหมชาติพร้อมพี่อัครเดชเมืองแทนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ